เอ เค Dragon สกาไททัน บัตรคูณสอง สี่สิบสามใบ บัตรแรงมนุษย์อีกสามใบ โอ้โห สกอร์คิวเดนอย่างกับนักแข่ง ก็สวัสดีน้องๆหนูๆชาว Garena Free Fire ทุกคนนะ วันนี้มี ไอ ดี มาอีกหนึ่ง ไอ ดี แล้วนะครับผม โอ้โห ไอ ดี นี่สุดมากนะครับผม ตัวละครเพียบเลยนะ มีทุกตัวเลย นี่มีทุกตัวเลย ตัวละครเพียบ ไปดูทางด้านของ การแต่งตัวแล้วหัวก็จะมีประมาณนี้อ่า น้องๆคนไหนดูไม่ทันก็เลื่อนเอานะ เลื่อนเอา หัวก็เยอะนะ หัวค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็หน้ากาก มีหน้ากากแดงๆนะครับ ขึ้นแดง บ่อยมาก มีหนวดขาวด้วยนะ มีหนวดขาวด้วย มีชุดในตู้ อี โว ด้วยนะฮะ แล้วก็ทางด้านของเสื้อก็ประมาณนี้เลย อ่า เสื้อเยอะนะ เสื้อแดงๆเพียบเลยนะฮะ น้องๆไล่เอานะครับผม ถ้าดูไม่ทันนะ เดี๋ยวลุงจะทิ้ง อ่า ลิงก์ของเจ้าของ ไอ ดี ไว้นะฮะ ดูกันไปเพลินๆยาวๆเลยนะ กางเกงก็จะประมาณนี้เลย ประมาณนี้เลย บอกลุงบอกเลยว่าใครได้ ไอ ดี นี้ไปนะ แบบขึ้นแกนมาสเตอร์ได้เลยนะ เพราะว่าสกินปืนนี่ครบ แล้วก็ ที่สำคัญนะ มีบัตรคูณสอง สี่สิบสามใบ แล้วก็บัตรแรงไม่ลดอีกสามใบนะครับ อ่า คอสตูมก็มีประมาณนี้เนาะ มีก็จิ อ่า แล้วก็มีชุดกล่องสุ่มปืนอีกเพียบเลย แล้วก็มีหินแปลงร่างเนาะ นี่ มีบัตร บัตรก็จะมีประมาณนี้เนาะ เอาไปดูทางด้านของสัตว์เลี้ยงกันเลย สัตว์เลี้ยงก็ มีแทบทุกตัวเลย สัตว์เลี้ยงนะครับผม ขาดแต่ ขาดอย่างเดียวอ่ะ เออ ขาด ขาดอยู่ตัวนึง ไปดูทางด้านของ เอ่อ ตัวละคร อ่า ดูดูผู้หญิงก่อน ดูชุดผู้หญิงก่อน อ่า เมื่อกี้ลืมดูชุดผู้หญิง ชุดผู้หญิงก็มีประมาณนี้ โอ้ เยอะนะ หัวผู้หญิงเยอะมากเลย ชุดผู้หญิงก็เยอะมากเลยนะครับ นี่เห็นไหม เพียบเลย ชุดผู้หญิงก็เยอะเลยนะเนี่ย เป็น ไอ ดี ของน้องที่รู้จักกันนะครับผม น้องๆคนไหนสนใจสอบถามคอมเมนต์ได้เด้อ รีบนะครับ เพราะว่า ไอ ดี นี้ลุงคิดว่าถ้าลงไปปุ๊บนี่ น่าจะไวอะครับ ต้องรีบรีบจับจองกันเลยนะ เข้ามาสอบถามคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ชุดก็จะมีประมาณนี้ผู้หญิงเนาะ ไล่ดูเอานะ ใครดูไม่ทัน อ่า แล้วก็รองเท้ารองเท้าก็จะประมาณนี้ อ่า รองเท้ารองหุ้ยรองเท้าเยอะอะ รองเท้าเยอะมากเลย อ่า มีก็จินะ มีก็จิ มีชุดปลาหมึกด้วย อ่า ไปดูข้าง skin ปืนนี่ เอ็ม โฟร์ โอ้โห ลูกซองไฟลูกซองเดดไอโอ้โหลูกซองเพียบเลยนี่สายลูกซองแน่นอนเลย แล้วก็ เอ เค Dragon นะฮะผม ยู เอ็ม พี เอ็ม พี ไฟ โอ้มีเพียบเลย เอ็ม หนึ่งสี่ ลั่นสองโอ้โหเนี่ย SCAR Titan มี SCAR Titan ด้วย Arctic Titan นะครับ โอ้โหกระบอกนี้ สุดจริงๆครับกระบอกนี้มี วี เอส ลั่นสองด้วยกอซ่าลั่นสอง เอ็ม พี สี่สิบ โอ้ยเพียบเลย ภาคไม่ทันแล้ว <laughs> เยอะเกิน เอ็น เค เอส โอ้ปืนถาวรเพียบเลยนี่มีธนูด้วยโอ้ธนูสวยฟาร์มัสลูน่านะ มีกระบองข้าวโพด เอ็กซ์ เอ็ม แปด ลั่นสองสเปซลั่นสองโอ้ยจะเยอะไปไหนเนี่ย ไอ ดี เนี่ย โอ้โห ที เก้าสิบ ก็มีนะครับ โอ้โห เอ เอ็น เก้าแปด คาตานะ อือหือ ไอวอลลูก ระเบิดเพียบเลยเรามีไอวอลจ็อกเกอร์ โอ้โหโคตรสวย แล้วก็ท่าก็มีเยอะมากเลยนะ มีท่าให้ดอกไม้ด้วยนะครับผม โอ้โห ใครได้ ไอ ดี นี่ไปนะ ลุงบอกเลย แกนมาสเตอร์ มีท่าให้หัวใจด้วย กระเป๋าเพียบเลยนะครับน้องๆ โอ้โห ไอดี ไอดีนี้ขายถูกมากๆนะครับ ไอดีนี้นะ ถ้าไปวางขายในร้านนี่น่าจะหลายพันอะ ลุงบอกเลยว่าหลายพันอะตัวเนี้ย skin ปืนแบบครบอะแค่ สกาอาร์กติกไททันแล้วก็เอเคมังกรนี่ก็โอ้โห หมดไปเท่าไหร่แล้วอะลุงอะ ดูสิน้องเขามีถาวรและขายถูกมากเลยนะครับ ร่มก็จะประมาณนี้นะร่มอุ้ยมีร่มร่มเก่าๆร่มแรๆเยอะมากเลยเออ โอเคเราไปดูทางด้านของ เดี๋ยวนะ แรง ตัวนี้เขาไม่ค่อยได้เล่นนะครับเราอยู่ rank Gold เนาะเขาไม่ค่อยได้เล่นแล้ว rank Gold และที่สำคัญนี่ครับโอ้โหบัตรคูณสอง สี่สิบสามใบบัตร rank ไม่ลดอีก โอ้ยสามใบ อุ้ยเยอะมากเลยนะ นี่สกอร์ คิว ดี เอส ห้าจุดสองโอ้ย สกอร์ คิว ดี เอส ห้านะครับนักแข่งนะครับเนี่ยสกอร์นักแข่งเลยนะฮะ โอ้เอาไปเข้า clan ดังได้เลยนะฮะโอเคครับผม เยอะจริงๆ โอเคครับผม ไอ ดี นี้เสนอราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับผมแล้วไงก็ไปต่อรองกันเองนะครับเดี๋ยวลุงจะทิ้งลิงก์เจ้าของเฟซไว้ข้างล่างนะครับผมแล้วยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะน้องๆคนไหนที่สอบถามอยากได้ ไอ ดี ราคาถูกๆอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวลุงจะเอามาลงให้นะราคาหลักร้อยอย่างเงี้ยราคาแบบพอจะจับต้องกันได้น้องๆนะ เดี๋ยวติดตามลุงไว้เลยนะฮะเดี๋ยวลุงจะหา ไอ ดี ถูกๆ ไอ ดี แบบ skin ปืนเยอะๆหน่อยราคาถูกๆหน่อยมาให้เนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆอ่า Subscribe ขอบคุณทุกๆไลค์ลูกวิวเลยนะครับผมแล้วยังไงก็มาเจอกันคลิปหน้านะครับน้องๆสวัสดีครับ